สวัสดีครับวันนี้พบกับ Itsara Zeevitrao นะครับ วันนี้ก็แน่นอนครับ อยากจะมาทำคลิปที่ว่าเกี่ยวกับเก็บเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นกระปุกใส่ตังค์นะครับ โดยใช้ขวดน้ำนะครับ ปาดให้เป็นรูแบบใส่เหรียญใส่แบงค์ได้นะครับ นี่ก็ปีใหม่แล้วครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่ด้วยด้วยนะครับ สำหรับคนที่อยากมีเงินเก็บมีอะไรก็ อันนี้อาจจะเป็นแบบแรงกำลังใจให้กับคนที่อยากจะเก็บเงินนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเงินไม่ได้แบบเยอะมากเลยมากก็แค่ ยี่สิบบาทหรือเหรียญบาทหรืออะไรก็หยอดไปเถอะครับ เอาไว้สำหรับคนแบบอยากมีแรงกำลังใจในการเก็บนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการแบบให้เพื่อนๆดูนะครับว่า นี่นะครับ เก็บมาหนึ่งปีก็ไม่ได้มากมายครับ ไม่ได้อาจจะถึงแบบเป็นหมื่นนะครับแต่แบบแค่หลักพันเฉยๆนะครับ ครับทางนั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ การเก็บเงินแน่นอนครับ อาจจะยากแบบสำหรับทุกๆคนนะครับ แต่ก็มันก็ไม่ได้ยากเกินไปที่ว่าจะเก็บตังค์ได้นะครับ อย่างน้อยก็เริ่มเก็บเล็กๆน้อยๆไปก่อน เริ่มจากคนทุนน้อยก็เป็นเหรียญบาทไปก่อนนะครับ เหรียญบาทหรือแบบสำหรับคนชอบเก็บสะสมเหรียญก็เก็บไปก่อนนะครับ ลองเก็บดูครับ นี่แหละครับ เปิดมาก็จะแบงค์ยี่สิบเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตเทก่อนนะครับ นี่นะครับ อ่า ไม่ได้มีอะไรมากเลย ส่วนใหญ่ก็เป็นประมาณนี้แหละครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแบงค์ยี่สิบมากกว่าครับ นี่นะครับ ขออนุญาตนับนะครับแน่นอนครับ ก็อาจจะมีคนถามผมนะครับว่าจะนำเงินเก็บนี้ไปทำอะไร มันก็ไปทำได้หลายอย่างครับ แล้วแต่ที่ว่า โอ๊ย ตายแล้ว แบงค์ขาด อันนี้ก็ไปฝากธนาคารเขาน่าจะรับนะครับ น่าจะรับนะ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาจะรับหรือเปล่าเดี๋ยวแยกแบงก์ก่อนดีกว่าครับ เผื่อมีปัญหาขึ้นมาเดี๋ยวจะเป็นเรื่องยาก อันนี้ผมก็แบบถ้ามีโอกาสได้หยอดก็ได้หยอด ผมก็ไม่ได้ว่า เป็นคนที่แบบว่ารายได้เยอะหรืออะไรนะครับ ก็ หาเช้ากินค่ำ ครับ หาเช้ากินค่ำรายได้ก็ไม่ได้ เป็นเงินเดือนครับ เป็นรายวันมากกว่า สำหรับ คนที่ชอบพูดว่าเก็บไม่อยู่เก็บไม่นี่ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขานะครับ ผมก็ว่าเออก็อาจจะมีปัญหาทางการเงินของเขาจริงๆนะครับ ก็อย่างน้อยถ้ามีเศษตังค์ในกระเป๋าสักน้อยหนึ่งบาทสองบาทก็ลองหยอดครับ หยอดทุกๆวัน เดี๋ยวมันก็จะเต็มให้เองนะครับ สำหรับการเก็บเงินรูปแบบหนึ่งก็คือพอเก็บมาปุ๊บผมก็จะแบ่งเลยครับ แบ่ง ใช้จ่ายเท่าไหร่ เก็บเท่าไหร่ แล้วก็ สิ่งที่เราต้องการจะทำอะเท่าไหร่ครับ ส่วน อันนี้ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ผมว่าผมจะ เอาไปแบบไม่ฝากธนาคารก็จะแบบไปลงทุนเล็กๆน้อยๆครับ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจในการลงทุนน่าสนใจมากครับ แต่ปีหน้าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะดีหรือเปล่า <laughs> ส่วนใหญ่ก็แบงก์เก่าๆก็เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะเก็บมานานด้วยระยะเวลาหนึ่งปี ก็มีการโทรมเป็นธรรมดาหรือไม่แน่ก็อาจจะได้แบงก์เก่ามาก็ได้ครับ เก็บไม่ใช่เรื่องยากเลยก็แค่เก็บไปเรื่อยๆครับ มีจำนวนเงินเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ก็หยอดไปครับ สิบบาท ยี่สิบบาท หรือคนมีมากหน่อยก็หยอดไปเลยร้อยหนึ่งครับ นี่สำหรับไว้เป็นให้แรงกำลังใจสำหรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ที่ว่า อยากจะเก็บเงิน แต่เก็บไม่อยู่ก็เนี่ยแหละครับ ทริคผมก็ง่ายๆก็คือ มีก็หยอด ไม่มีก็เก็บครับ เก็บไว้ใช้แบบที่ว่ายามจำเป็นยามมีปัญหาเนี่ยนะครับ นี่แค่ได้แปดสิบบาทนะครับ ว่านี้ขาดแต่ก็ต้องไปดูก่อนครับว่าสามารถแลกหรือ ไปฝากได้หรือเปล่าครับ นี่ส่วนใหญ่ก็จะเหลือแบงค์ยี่สิบเอ้ยแบงค์ห้าสิบโทษทีครับ ว้าย ได้ ก็ประมาณหลักพันนะครับ พันกว่าพันกว่าบาท นี่ก็ได้แค่สี่ร้อยครับ ตัวนี้ก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดวายแปดร้อย ก็ยังดีครับ ยังที่ว่าภูมิใจเก็บได้ประมาณพันสองนะครับ พันสองพันสามประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่ายังเยอะ ยังก็ยังดีครับ ยังดีที่ว่าได้เก็บครับ อันนี้ผมก็พิจารณาแล้วแหละว่าต้องไปฝากธนาคารแล้วนะครับ แต่ก็อย่างว่าธนาคารดอกเบี้ยก็ไม่ได้สูงอะไรมากครับ ส่วนนี้ก็เศษเหรียญก็ นี่แหละครับ จะไปทำอะไรก็อันนี้เลย เศษตังก็เนี่ยแหละครับ ไปทำนู่นทำนี่ได้เยอะแยะครับ แล้วแต่ความคิดของคนเรานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นแรงกำลังใจให้เพื่อนๆนะครับ ว่า เก็บเถอะครับ มีเท่าไหร่เก็บไปก่อน แล้วเดี๋ยว ท้ายปีหรือปีใหม่ มันทำให้เราภูมิใจอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นะอย่างที่ว่าข่าวพี่ที่ว่าเก็บมาห้าปีเก็บได้ล้านกว่าบาทนี่โอ้โห เก่งมากนะครับ เขาเก็บเก่งมาเก่งกว่าผมอีก นี่ก็ยังดีครับยังดีว่า ได้ตั้งพันสองกว่าบาทครับพันพันสามครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับแค่ว่า มาให้ดูวิธีการเก็บเงินของผมอีกรูปแบบหนึ่งก็คือว่ามีก็หยอดแล้วก็ถ้าไม่มีก็ไม่หยอดครับ <laughs> มีเท่านี้แหละครับ ก็ สวัสดีปีใหม่เพื่อนทุกคนนะครับ ปีใหม่นี้ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงมีเงินมีทองเก็บเยอะๆนะครับ ครับผม ถ้าอย่างไรถ้าชอบคลิปนี้กด subscribe กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ